คุณผู้ฟังครับ ผมมีเรื่องเพื่อนคนหนึ่งชื่ออเล็กซ์ คือเมื่อสัก สิบห้า ปีก่อนเนี่ย กลยุทธ์สร้างพอร์ตของเขานี้ง่ายมากเลยครับ
ยังไงเหรอคะ
ถือหุ้น Apple ตัวเดียวเลย ซื้อตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ตอน iPhone ออกมาใหม่ๆอ่ะ
โห ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ เขาบอกว่า เฮ้ย iPhone นี่แหละจะเปลี่ยนโลกเลย เดี๋ยวคนก็ใช้กันเต็มไปหมด แล้วราคามันก็จะพุ่งไปเอง
อืม ซึ่งก็ ก็แม่นจริง ๆ นะคะ
แม่นมากครับ ถึงแม้ระหว่างทางเนี่ยหุ้น Apple ตกหนัก ๆ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ตั้ง สี่ ครั้งเนี่ย แต่อเล็กซ์เขาก็ยังเอ่อเชื่อมั่นในเหตุผลเดิม
แล้วผลเป็นไงคะ
ผลลัพธ์คือ Apple ให้ผลตอบแทนมากกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถึง สี่สิบห้า เท่าครับ เทียบกับแค่ สาม เท่าของดัชนีในช่วงเดียวกัน
โห สี่สิบห้า เท่า ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
เหลือเชื่อเลยครับ เรื่องนี้มันก็สะท้อนชัดเลยนะครับว่าโลกการลงทุนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมาก โดยเฉพาะพอเข้าสู่ยุคดิจิตอล
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ โดยจะอิงจากข้อมูลเชิงลึกในหนังสือ Where the Money Is เพื่อทำความเข้าใจว่าภูมิทัศน์การลงทุนมันเปลี่ยนไปหน้าตาเป็นยังไง แล้ว
ครับ เราจะมาดูกันว่า ไอ้กลยุทธ์การลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing ที่แบบเป็นเหมือนคัมภีร์ของนักลงทุนเนี่ย มันมีวิวัฒนาการมายังไง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของเบน แกรแฮมที่เน้นดูสินทรัพย์มาก ๆ ไปจนถึงยุค Warren Buffett ที่หันมาให้ความสำคัญกับคุณภาพของธุรกิจ
แล้วทำไมทำไมไอ้แนวคิดเดิมๆ ที่เคย work มากๆ เนี่ย มันเริ่มเอ่อใช้ไม่ค่อยได้ผลกับบริษัทเทคโนโลยีสมัยนี้
และที่สำคัญคืออะไรคือลักษณะของธุรกิจที่เหนือกว่าในยุคดิจิทัล แล้วเราจะประเมินมูลค่าพวกบริษัทเทคที่ดูแพง ๆ พวกนี้ได้ยังไงกัน
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาสกัดเอาแก่นความรู้ มุมมองต่างๆ เพื่อให้เข้าใจแนวทางการสร้างความมั่งคั่งในโลกที่มันหมุนเร็วซะเหลือเกิน
คือความท้าทายหลักๆ เลยนะคะ ก็คือบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยเขามีโมเดลธุรกิจ มีงบการเงินที่มันเอ่อต่างจากบริษัทเศรษฐกิจยุคเก่ามากๆ
ครับ ต่างกันเยอะ
ใช่ค่ะทำให้วิธีวัดมูลค่าแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะให้ภาพที่ไม่ครบถ้วน แล้วก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ ไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันนิดนึงก่อนดีไหมครับ เรื่องตลาดหุ้น จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ คือจริง ๆ ตลาดหุ้นมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ มันก็เป็นเหมือนแหล่งรวมของธุรกิจต่างๆ ที่เขาทำกำไร เติบโตไปเรื่อย ๆ ตามเวลา
ครับผม
มูลค่าตลาดโดยรวมมันก็จะโตตามไปด้วย การที่เราไปลงทุนในหุ้น ก็เหมือนเราเข้าไปเป็นเจ้าของร่วมในการเติบโตของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ
เหมือนเราโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ แล้วพลังสำคัญมาก ๆ ในระยะยาวเลยก็คือผลตอบแทนทบต้น หรือ compound interest นี่แหละค่ะ
อ๋อ ที่เขาว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการที่กำไรที่เราได้มามันถูกเอาไปลงทุนต่อยอดไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆ เนี่ย มันทำให้การลงทุนในหุ้นเป็นการสร้างความมั่งคั่งที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะถ้าเราเริ่มเร็ว มีเวลาให้มันทำงานนานๆ
ครับผม เข้าใจเลยครับ ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดู value investing ยุคแรก หรือที่เรียกว่า value หนึ่งจุดศูนย์ นี่ต้องนึกถึงใครนะครับ
ก็ต้องเป็นเบนเกรแฮมค่ะ อาจารย์ของบัฟเฟตเลย
ครับ หลักการของเขาเป็นยังไงครับ
หลักๆ เลยคือเน้นหาสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ดูมูลค่าทางบัญชีหรือ book value แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety
Margin of safety
ใช่ค่ะ คือซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันมาก ๆ แบบเผื่อเหลือเผื่อขาดเยอะ
มีตัวอย่างไหมครับ แบบคลาสสิกคลาสสิก
ๆ มีค่ะ อย่างตอนที่แกรแฮมไปลงทุนใน Northern Pipeline เขาไปเจอว่าบริษัทเนี้ยถือพันธบัตรดีๆ อยู่ มูลค่ามันสูงกว่าราคาหุ้นในตลาดอีก
โห
เขาก็เลยเข้าไปซื้อหุ้น แล้วก็ไปกดดันให้บริษัทคืนกำไรส่วนเกินนั้นออกมาให้ผู้ถือหุ้นซะ
อ๋อ เป็นแนวเข้าไปจัดการเลย
ใช่ค่ะ แต่แนวทางนี้มันก็มีข้อจำกัดนะคะ คือมันมักจะเน้นระยะสั้น คล้ายๆ เก็บก้นบุหรี่ แล้วก็อาจจะพลาดบริษัทดีๆ ที่กำลังโต แต่สินทรัพย์ตอนนั้นยังดูน้อย อย่างไกโคนี่แกรแฮมก็เคยพลาดไป
ซึ่งไกโคนี่แหละที่นำมาสู่ value สองจุดศูนย์ ของ Warren Buffett ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ บัฟเฟตปรับมุมมองเลยจากที่เคยเน้นแค่สินทรัพย์ถูกๆ ก็หันมามองหาคุณภาพของธุรกิจ แล้วก็ความสามารถในการทำกำไรแบบยั่งยืนในระยะยาว
ครับ แนวคิดหลักๆ คืออะไรครับ
คือความได้เปรียบทางการแข่งขันหรือ competitive advantage ที่เราเรียกกันติดปากว่าคูเมืองหรือ moat นั่นเองค่ะ คือสิ่งที่ป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาตีตลาดได้ง่าย
อ๋อ คูเมืองนี่เองที่เราได้ยินกันบ่อย
ๆ ใช่ค่ะ อย่าง See's Candies ก็มีพลังแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก หรือ GEICO ที่บัฟเฟตกลับไปซื้อที่หลัง ก็มีความได้เปรียบเรื่องต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่ง
ๆ แล้ววิธีประเมินมูลค่าล่ะครับ ต่างจากเกรแฮมยังไง
บัฟเฟตเริ่มมาดูพวกกำไรเทียบกับราคาหรือ พี อี ratio ค่ะ แต่เขาให้น้ำหนักกับคุณภาพมากกว่าแค่ราคาถูกนะคะ
อ๋อ คือยอมจ่ายแพงขึ้นได้ ถ้าธุรกิจมันดีจริง
ถูกต้องค่ะ เขายอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อธุรกิจที่ยอดเยี่ยมจริง
แต่พอมาถึงยุคดิจิทัล แม้แต่แนวทางของ Buffett หรือ Value สองจุดศูนย์ ก็เริ่มเจอความท้าทายเหมือนกัน
ๆ ใช่ค่ะ คือธุรกิจสื่อหรือแบรนด์แบบเดิมๆ ที่เคยแข็งแกร่งมากๆ มันก็โดนท้าทายเยอะเลยในยุคนี้ แล้วรูปแบบการเติบโตงบการเงินของบริษัทเทคเนี่ยมันต่างออกไปมากจริง
ครับผม
การที่บัฟเฟตต์ตัดสินใจเข้าซื้อหุ้น Apple ตอนปี สองพันสิบหก เนี่ย หลายคนก็มองว่าเป็นสัญญาณนะคะว่า แม้แต่ระดับตำนานเองก็ยังต้องปรับตัวตามโลกที่เปลี่ยนไป
ครับ ชัดเจนเลย งั้นความท้าทายของยุคดิจิตอลจริง ๆ มันคืออะไรครับ
มันมาจากโครงสร้างเลยค่ะ คือตอนนี้บริษัทเทคโนโลยีครองตลาดหุ้นโลกไปเยอะมาก เหตุผลสำคัญก็คือสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์ดิจิทัลหรือ Digital Economics
เศรษฐศาสตร์ดิจิทัล ฟังดูยากจังครับ มันคืออะไรครับ
พูดง่ายๆ ก็คือบริษัทดิจิทัลเนี่ยเขาสามารถสร้างกำไรได้สูงมากๆ โดยที่ใช้สินทรัพย์น้อยกว่าบริษัทในยุคอุตสาหกรรมแบบเก่าเยอะเลยค่ะ
อ๋อ กำไรสูง สินทรัพย์น้อย
ใช่ค่ะ higher profitability บวกกับ lower asset intensity ลองนึกภาพบริษัทซอฟต์แวร์ เขาไม่ต้องสร้างโรงงานใหญ่โต ไม่ต้องสต็อกของเยอะๆ เหมือนเมื่อก่อน
จริงด้วยครับ
มันเลยทำให้ผลตอบแทนต่อเงินทุนหรือ return on capital เนี่ย มันสูงปรี๊ดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
เข้าใจแล้วครับ มิน่าละบริษัทเทคถึงโตเร็ว แซงหน้าบริษัทใหญ่ ๆ ในอดีตไปหมด อย่าง Amazon ที่เมื่อกี้เราคุยกัน มูลค่าตอนนี้มากกว่า Exxon Mobil กับ Wells Fargo รวมกันตั้ง สี่ เท่า
ใช่ค่ะ ทั้งที่เมื่อไม่กี่ปีก่อนยังเทียบกันไม่ได้เลย แล้วนี่แหละค่ะ คือจุดที่ตัวชี้วัดแบบเดิมๆ อย่าง พี อี มันเริ่มมีปัญหา
มีปัญหา ทำไมล่ะครับ พี อี ที่ดูราคาเทียบกำไร ก็น่าจะยังบอกอะไรได้อยู่ใช่ไหมเหรอ
ปัญหามันอยู่ที่วิธีบันทึกบัญชีค่ะ บริษัทเทคเนี่ยเขาลงทุนเยอะมากๆ กับการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็การตลาดเพื่อสร้างฐานผู้ใช้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆใช่ค่ะ
ครับ ลงทุนหนักจริง
แต่ตามหลักบัญชีปัจจุบันเนี่ย ค่าใช้จ่ายพวกนี้ส่วนใหญ่เลยนะคะ ต้องถูกบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนทันทีในปีนั้นๆเลย
อ้าว ลงเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลย
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้กำไรที่รายงานออกมาในงบเนี่ย มันดูต่ำกว่าความเป็นจริงไปเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันต่างจากบริษัทเก่าๆ ที่ซื้อเครื่องจักรสร้างโรงงาน อันนั้นถือเป็นสินทรัพย์ และค่อยๆ ทยอยตัดเป็นค่าเสื่อมราคาไปหลาย ๆ ปี กำไรมันเลยดูนิ่งกว่า
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ลองเทียบ Intuit ที่ทำซอฟต์แวร์กับ Campbell's ที่ทำซุปกระป๋องนะคะ Intuit เนี่ย พี อี อาจจะสูงลิ่วเลย
ครับ สูงแน่
แต่ถ้าเรามองว่าค่า อาร์ แอนด์ ดี กับค่าการตลาดส่วนหนึ่งของ Intuit เนี่ย จริง ๆ มันคือการลงทุนเพื่ออนาคต ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายที่หมดไปเปล่าๆ กำไรที่แท้จริงหรือที่เขาเรียกว่าศักยภาพในการทำกำไร earnings power ของ Intuit เนี่ยอาจจะสูงกว่าที่เราเห็นในงบเยอะมากเลยก็ได้ค่ะ
ๆ โห แสดงว่าเราต้องมีกรอบการมองใหม่ที่เข้าใจความแตกต่างตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ และนั่นก็คือที่มาของแนวคิด Value สามจุดศูนย์ หรือกรอบการลงทุนที่เขาเรียกว่า บี เอ็ม พี ค่ะ
บี เอ็ม พี ย่อมาจากอะไรครับ
ย่อมาจาก Business Management Price ค่ะ หรือก็คือคุณภาพธุรกิจ คุณภาพการบริหาร แล้วก็ราคา
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่ตัว B ก่อนเลย Business Quality หรือคุณภาพธุรกิจ ในยุคดิจิทัลนี่ เรามองหาอะไรเป็นพิเศษครับ
ใช่ค่ะ คือพอผู้ใช้ผูกติดกับแพลตฟอร์มอันนึงไปแล้ว อย่างเช่นระบบ Windows หรือโปรแกรม Microsoft Office หรือแอปบัญชีอย่าง QuickBooks การจะย้ายไปใช้เจ้าอื่นเนี่ย มันมีต้นทุนแฝงเยอะ ทั้งเรื่องเวลา ความคุ้นเคย ข้อมูลต่างๆ ที่เชื่อมกันอยู่
อ๋อ มันยากยากไม่อยากเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ผู้ใช้เลยไม่อยากเปลี่ยน เนี่ยเป็นคูเมืองที่แข็งแรงมาก
แล้วอีกอันล่ะครับ
อีกอันที่สำคัญสุดๆ ในโลกออนไลน์เลยก็คือ ผลกระทบเครือข่าย Network Effects ค่ะ
Network Effects อันนี้ได้ยินบ่อยมาก
สำคัญจริง ๆ ค่ะ คือยิ่งมีคนใช้แพลตฟอร์มนั้นเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น แล้วมันก็จะยิ่งดึงดูดคนใหม่ ๆ ให้เข้ามาใช้เรื่อย ๆ เหมือนวงล้อที่หมุนเร็วขึ้นเรื่อย
ตัวอย่างชัดๆ ก็พวกโซเชียลมีเดีย
ๆ ใช่เลยค่ะ Facebook หรือแอปแชทอย่าง WhatsApp ยิ่งเพื่อนเราใช้เยอะ เราก็ยิ่งต้องใช้ตาม เนี่ยแหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมตลาดเทค มันถึงมักจะมีผู้ชนะแค่ไม่กี่ราย หรือที่เรียกว่า winner take almost
เหมือนกฎของเมทคาฟอะไรแบบนั้นไหมครับ
คล้ายๆกันเลยค่ะ ที่ว่าคุณค่าของเครือข่ายมันโตเร็วกว่าจำนวนผู้ใช้แบบมาก
แล้วคูเมืองแบบเดิมๆล่ะครับ อย่างต้นทุนต่ำหรือแบรนด์ยังใช้ได้ไหม
ๆ ยังใช้ได้ค่ะ อย่างต้นทุนต่ำก็ยังสำคัญ อย่าง HICO ที่ทำชิ้นส่วนเครื่องบินทดแทนราคาถูกกว่าเจ้าเดิม ส่วนแบรนด์ก็ยังทรงพลังนะคะ แต่ในโลกดิจิตอลเนี่ย แบรนด์ที่แกร่งจริง ๆ มักจะมาจากประโยชน์ใช้สอยที่คนขาดไม่ได้ อย่าง Google Search หรือ Amazon มากกว่าแค่ภาพลักษณ์สวย
แต่ก็ต้องระวังใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทุกบริษัทที่โตเร็ว จะมีคูเมืองที่ดีเสมอไป
ต้องเลยค่ะ อันนี้ต้องระวังอย่าสับสนระหว่างบริษัทที่โตเร็วกับบริษัทที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ บางบริษัทโตพรวดพราดช่วงแรก แต่ไม่มีคูเมืองที่ยั่งยืนสุดท้ายก็อาจจะไปไม่รอด อย่าง GoPro ที่เคยฮิตมากๆไงคะ
ครับครับเข้าใจเลยครับ ต่อไป M Management Quality คุณภาพการบริหาร อันนี้คงสำคัญไม่เปลี่ยนยุคสมัยเลยใช่ไหมครับ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ คำถามหลักๆ ที่เราต้องถามตัวเองก็คือ
ครับ
หนึ่ง. ผู้บริหารเนี่ยเขาคิดเขาทำเหมือนเป็นเจ้าของกิจการจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่ลูกจ้างที่เข้ามาดูแลรับเงินเดือนรับโบนัสไปวันๆ
เราอยากได้แบบไหนครับ
เราอยากได้ผู้บริหารที่ประหยัดใส่ใจผู้ถือหุ้นระยะยาว แล้วก็มีผลประโยชน์สอดคล้องกับผู้ถือหุ้นรายย่อยจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วคำถามที่ สอง คือ
สอง คือผู้บริหารเข้าใจปัจจัยขับเคลื่อนมูลค่าธุรกิจอย่างลึกซึ้งไหม โดยเฉพาะเรื่องสำคัญมาก ๆ อย่างการจัดสรรเงินทุนหรือ capital allocation ที่ชาญฉลาด
Capital allocation
ใช่ค่ะ คือเอาเงินไปลงทุนต่อยอดให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด เน้นสร้าง return on invested capital หรือ ROIC สูง ๆ แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการทำให้หุ้นเดิมมันด้อยค่าลง หรือ dilution จากการออกหุ้นใหม่มาเยอะเกินไป หรือให้ stock options พร่ำเพรื่อ
มีตัวอย่างผู้บริหารยุคดิจิทัลเก่งๆ เรื่องนี้ไหมครับ
เจฟ เบโซสของ Amazon เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ คือเขามีพื้นฐานมาจากสายการเงินจาก hedge fund มาก่อน ทำให้เข้าใจเรื่องตัวเลข การจัดสรรเงินทุนดีมาก
อ๋อครับ
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีวิสัยทัศน์ด้านเทคโนโลยีที่กว้างไกลมากๆ ลองไปอ่านจดหมายที่เขาเขียนถึงผู้ถือหุ้นในแต่ละปีดูสิคะ จะเห็นเลยว่าเขาเข้าใจปัจจัยขับเคลื่อนมูลค่าธุรกิจชัดเจนมาก
น่าสนใจครับ สุดท้ายตัว P price หรือราคา ซึ่งเป็นตัวตัดสินใจ แต่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่า พี อี แบบเดิมๆ มันอาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลกับบริษัทเทค แล้วเราจะดูราคาอย่างไงดีครับ
เราต้องพยายามมองไปที่ศักยภาพในการทำกำไรหรือ earnings power ที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้อะค่ะ คือพยายามประเมินดูว่าถ้าบริษัทพวกนี้เขาไม่ได้ลงทุนหนักๆใน อาร์ แอนด์ ดี และการตลาดแล้ว เหมือนบริษัทที่โตเต็มที่แล้วเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตกำไรที่แท้จริงของเขามันน่าจะเป็นเท่าไหร่กันแน่
โห ฟังดูซับซ้อนจังครับ เราจะประเมินได้ยังไงครับเนี่ย
คือไม่ต้องคำนวณเป๊ะๆขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แต่ให้มองภาพรวมๆ คือลองปรับมุมมองเรานิดนึงว่าไอ้ค่าใช้จ่าย อาร์ แอนด์ ดี หรือการตลาดบางส่วนเนี่ย มันคือการลงทุนนะ เพื่อการเติบโตในอนาคต
ครับ
ลองประมาณการคร่าวๆว่า ถ้าบริษัทอยู่ในโหมดทำกำไรเต็มที่แล้วเนี่ย อัตรากำไรหรือ Margin มันน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ อาจจะเทียบกับบริษัทอื่นที่คล้ายๆกันที่โตเต็มที่แล้ว หรือเทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมก็ได้
อ๋อ พอได้ margin คร่าวๆ แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็มาดูว่ากำไรที่ปรับปรุงแล้ว หรือ earnings power เนี่ย เทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันมันสมเหตุสมผลไหม
อย่างกรณี Amazon ที่มีหลายธุรกิจเลย ทั้งค้าปลีก ทั้ง Cloud เอ ดับเบิลยู ทั้งโฆษณา เราก็ต้องมองแยกส่วนและประเมินศักยภาพกำไรแต่ละส่วนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าทำแบบนั้นได้ก็จะดีมากเลยค่ะ พอทำแบบนั้นปุ๊บอาจจะเห็นว่า เฮ้ย ถึงแม้ พี อี ที่รายงานในงบมันจะสูงปรี๊ดเลยนะ แต่พอเทียบราคาหุ้นกับ earning power ที่เราประเมินได้ทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิดก็ได้
มีเป้าหมายคร่าวๆไหมครับว่าคุณจะซื้อที่ประมาณเท่าไหร่ของ earning power
ผู้เขียนหนังสือเขาก็แนะนำคร่าวๆนะคะว่าพยายามหาโอกาสซื้อในราคาที่ไม่เกินสัก ยี่สิบ เท่าของ earning power ที่เราประเมินได้
ยี่สิบ เท่าของ earning power โอเคครับ พอเห็นภาพเลยครับ กรอบ บี เอ็ม พี เนี่ยมันช่วยให้เรามองทะลุตัวเลข ไปถึงคุณภาพและศักยภาพจริง ๆ ได้เลยนะเนี่ย ในหนังสือมีตัวอย่างการเอาไปใช้จริงๆไหมครับ
มีค่ะมี อย่างการวิเคราะห์ Alphabet หรือ Google เนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่าคูเมืองเขาแข็งแกร่งมากจาก Network Effects ของ Search แล้วก็ YouTube
ครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารมาเป็นซุนดาพิชัยเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาจะเน้นทำกำไรมากขึ้น หรืออย่าง Intuit ที่ทำ QuickBooks เนี่ยคูเมืองหลักๆ ก็มาจาก switching costs ที่ลูกค้าไม่อยากย้าย
ครับ การประเมิน earnings power ก็ช่วยหาจุดเข้าซื้อได้
ใช่ค่ะ ถึงแม้ พี อี จะดูสูง แต่พอประเมิน earnings power แล้ว อาจจะเจอจังหวะที่ราคาเหมาะสมก็ได้
แล้วถ้าเราไม่ได้ลงทุนแต่ในหุ้นเทคล่ะครับ กรอบ บี เอ็ม พี นี้ยังเอาไปใช้กับหุ้นกลุ่มอื่นได้ไหมครับ
ช่วยได้ค่ะสำหรับบริษัทนอกกลุ่มเทคโนโลยีหรือ non-tech เนี่ย เราอาจจะต้องเพิ่มคำถามสำคัญในยุคนี้เข้าไปอีกสัก สาม ข้อค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง. ธุรกิจนั้นมันกันเทคโนโลยีได้ หรือ tech proof หรือเปล่า คือเทคโนโลยีมันเข้ามาทดแทนได้ยากมากๆ
สอง
สอง. คือ หรือว่าเทคโนโลยีกลับมาช่วยเสริมให้ธุรกิจดีขึ้น หรือ tech enhanced
ครับ แล้ว สาม
สาม. คือธุรกิจนั้นมันตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนที่เทคโนโลยียังเข้าไม่ถึงหรือเปล่า
อ๋อ น่าสนใจครับ พอมีตัวอย่างไหมครับ
อย่าง Sherwin Williams ที่ขายสีทาบ้านอ่ะ อันนี้ก็ค่อนข้าง tech proof นะคะ ยังไงคนก็ยังต้องทาสีจริง ๆ อยู่
จริงครับ
หรือ Equifax ที่ทำข้อมูลเครดิต อันนี้เทคโนโลยีกลับมาช่วยให้ธุรกิจดีขึ้นด้วยซ้ำ หรืออย่าง Dollar General ร้านขายของถูก อันนี้ก็ตอบโจทย์กลุ่มคนที่อาจจะเข้าไม่ถึงการช็อปออนไลน์ได้ดี
เข้าใจเลยครับ แล้วสำหรับตัวนักลงทุนเองล่ะครับ มีคำแนะนำในการปรับตัวในยุคนี้ยังไงบ้างครับ
อืมสำหรับคนที่อาจจะมีอายุหน่อยนะคะ ก็อาจจะต้องเปิดใจเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยี เรื่องโมเดลธุรกิจใหม่ ๆ ให้มากขึ้น
ครับ ส่วนคนรุ่นใหม่
ส่วนคนรุ่นใหม่ที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีดีอยู่แล้ว อันนี้อาจจะต้องหันมาเรียนรู้เรื่องพื้นฐานตลาด การประเมินมูลค่า แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ วินัยค่ะ
วินัยและความอดทน
ใช่ค่ะ ต้องอดทน ไม่ตื่นตูมไปกับความผันผวนสั้น ๆ หรือไปตกเป็นเหยื่อการเก็งกำไรในหุ้นที่ราคามันวิ่งตามกระแสโซเชียลมากกว่าพื้นฐานจริง ๆ อย่างพวก meme stock อะไรพวกนั้น
อ๋อ พวก เอ เอ็ม ซี GameStop
ใช่ค่ะ พวกนั้นเลย
แล้วเรื่องการกระจายความเสี่ยงล่ะครับ ยุคนี้ควรจะเน้นหุ้นไม่กี่ตัวที่เรามั่นใจมากๆ หรือว่าควรกระจายไปเยอะๆดีครับ
ผู้เขียนเขาอ้างคำพูดของแอนดรูคาร์เนกี้เลยนะคะ ที่บอกว่าใส่ไข่ทั้งหมดลงในตะกร้าใบเดียว แล้วเฝ้าตะกร้านั้นให้ดี
โห โฟกัสสุด
คือถ้าเราวิเคราะห์ด้วยกรอบ บี เอ็ม พี มาอย่างดีแล้ว มั่นใจในคุณภาพธุรกิจการบริหารมาก ๆ การลงทุนแบบเข้มข้นหรือ concentration ก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าได้
ๆ แต่ก็เสี่ยงกว่า
แน่นอนค่ะ ก็ต้องปรับให้เข้ากับระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมาะกับแนวทางนี้
ครับผม แล้วสินทรัพย์ประเภทใหม่อย่างคริปโตเคอเรนซีล่ะครับ มองยังไงดี
อืม ผู้เขียนมองเป็นสินทรัพย์ประเภทใหม่ที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าคุณค่าของตัวเหรียญเองอย่างบิตคอยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการยอมรับในวงกว้างเป็นหลักคล้ายๆกับทองคำ
เหมือนทองคำ
ใช่ค่ะ คือตัวมันเองไม่ได้สร้างกระแสเงินสด หรือสร้างมูลค่าเพิ่มจากตัวธุรกิจเหมือนหุ้น ถ้าจะลงทุนในธีมนี้จริง ๆ อาจจะลองมองหาบริษัทที่เป็นผู้สร้างระบบนิเวศ หรือ ecosystem enabler ที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตของคริปโตแทน
เช่นอะไรครับ
ก็เช่นพวกแพลตฟอร์มซื้อขายอย่าง Coinbase อะไรแบบเนี้ยค่ะ เปรียบไปก็เหมือนยุคตื่นทอง คนที่รวยจริง ๆ อาจจะไม่ใช่คนขุดทอง แต่เป็นคนขายพลั่ว ขายยีนส์หรือให้บริการต่างๆ รอบๆ เมืองมากกว่า
อ๋อ เข้าใจเปรียบเทียบเลยครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของการลงทุนในยุคดิจิทัลนี่ก็คือ การปรับตัวสินะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เครื่องมือมุมมองของเราก็ต้องปรับตาม ต้องทำความเข้าใจรูปแบบธุรกิจใหม่ๆ คูเมืองแบบดิจิตอลอย่าง Network Effects Switching Costs แล้วก็วิธีการประเมินมูลค่าที่มันต่างออกไป ที่มองทะลุตัวเลขกำไรที่รายงาน อย่างแนวคิดเรื่อง earnings power
ครับ ซึ่งกรอบ บี เอ็ม พี ที่เราคุยกัน Business Management Price ก็เป็นเครื่องมือที่ดีที่ช่วยให้เราวิเคราะห์อย่างเป็นระบบมากขึ้น
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วหลักการพื้นฐานมันก็ยังคงเดิมนะคะ คือการเลือกธุรกิจที่มีคุณภาพยอดเยี่ยม บริหารงานโดยผู้บริหารที่เก่งและซื่อสัตย์ แล้วก็เข้าซื้อในราคาที่สมเหตุสมผล โดยอาศัยวินัยและความอดทนรอคอย
ครับผม ชัดเจนมากครับ
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ ค่ะ เหมือนเรื่องเล่าการวางเมล็ดข้าวบนกระดานหมากรุก ที่มันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณไปเรื่อยๆ
ครับ
แม้แต่ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีที่เราเห็นว่ายิ่งใหญ่มากๆ ในวันนี้ ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยนะคะ ว่าจะอยู่ค้ำฟ้าไปตลอด ความได้เปรียบที่บอกว่ายั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าถาวรนะคะ
นั่นสินะครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมากจริง ๆ คำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนทุกคนก็คงจะเป็นว่า แล้วอะไรล่ะ คือคลื่นลูกต่อไป ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์การลงทุนอีก แล้วเราจะเตรียมพร้อมแล้วก็ปรับตัว เพื่อจะคว้าโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ เป็นคำถามที่เราคงก็ขบคิด แล้วก็เรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ค่ะ